สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพินอีกเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์รวมรถเกรด A นะคะ ท่านใดกำลังมองหานะคะ รถสวยๆ คุณภาพดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พินด้วยนะ พินจะได้มาอัปเดตรถใหม่ๆ เข้าใหม่ให้ดูในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พินอยู่กับเจ้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart นะคะ มาพร้อมกับปี 2020 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยใหม่กริบรอบคันเลยทั้งภายนอกภายในนะคะ ใหม่สะอาดเอี่ยมนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าน่าใช้มากๆเลยนะ ไฟหน้าเขาได้มาแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ light guiding นะคะ พร้อมกับล้อแม็กนะคะ พี่ลิปเบรกมีมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยคันนี้เป็นยาง ใหม่ๆด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ด้านในไม่มีสนิมเกาะเลยพี่ๆนะคะ สะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยการถูกน้ำท่วมมาแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ เดิมๆทั้งคันนะคะ เรารับประกัน รถเราสวยนะคะพี่ๆนะคะ บอกเลยว่าสวยทั้งโครงสร้างภายนอกภายในด้วยความใหม่กริบนะคะ เรา เป็นรถหน่วยงานนะคะ หมดสัญญาเช่าดูแลมาเป็นอย่างดีเลยพี่ๆสีไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนหรือการใช้งานหนักใดๆเลยนะคะ เจ้าคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดูดีด้วยเช่นเดียวกันเข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะเลยนะคะ เป็นยาง ถ้าเกิดในกรณียางนะคะ ของเราต่ำกว่ายางปี 23 นะคะพี่ๆเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนยางให้ฟรีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณียางเป็นรถปี 23 แต่ว่า 22 แต่ว่าเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ เราเช็ค ทุกคันนะคะ ถ้าเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้ เราเปลี่ยนให้ฟรีโดยลูกค้าไม่ต้องร้องขอเลยนะคะ นี่คือข้อดีของเพชรยนต์นะคะพี่ๆ แบตเตอรี่นะคะ เสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้นะคะ แบตเตอรี่ต่ำ นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้หูกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ พี่ๆมีไฟเลี้ยวนะข้างกระจกหูข้างเลยนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ด้านในนะ ด้านในเขาสะอาดสะอ้านใหม่กริบเลยพี่ๆนะคะ แผงประตูนะคะ สมบูรณ์ 100% ไม่มีการชนไม่มีการเปลี่ยนแผงประตูใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะ หน้าจอแสดงผลพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนใหญ่ๆ 8 นิ้วแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ พร้อมกับเกียร์ออโต้แอร์ออโต้ที่วางแก้วให้ 2 ที่เลยสะดวกสบายมาก ที่เก็บสัมภาระเราก็มีนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ สวยมากๆนะคะ มาพร้อมกับความประหยัด นะคะ ซึ่งเป็นรถไฮบริดนะคะ พี่ๆประหยัดมากๆเลยนะ เป็นเบนซินไฟฟ้านะคะ มีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะพี่ๆเป็นกล้องบันทึกนะคะหน้ากล้องหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องซื้อเลยพี่ๆสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะคันนี้บอกเลยว่า ออปชั่นดีนะคะ แล้วก็ภายในหรูหรานะคะดูดีมีสไตล์นะคะสไตล์ crossover นะคะพี่ๆสวยจริงๆค่ะคันนี้มาเพียงราคา 619,000 บาทผ่อนเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะคะเบาะด้านหลังผู้โดยสารใหม่กริบๆเลยพี่ๆแทบจะไม่มีร่องรอยของการนั่งเลยนะคะพี่ๆใหม่กริบรอบคันทั้งเบาะหน้าเบาะหลังเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะพี่ๆใครพลาดคันนี้ไปนะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะเบาะยังปรับเป็นเมนนวลอยู่นะบ่งบอกถึงความแข็งแรงคงทนนะคะใช้งานอีกยาวๆไปเลยพี่ๆด้วยความที่ระบบไม่ได้ซับซ้อนใดๆนะคะแต่ว่าออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ครบฝ้าเพดานเป็นสีดำสปอร์ตทั้งคันนะคะน็อตเดิมๆนะคะพี่ๆแผงเดิมๆน็อตเดิมๆประตูเดิมๆนะคะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการขันการไขไม่มีการซ่อมแซมใดๆนะคะของเดิมแท้100%นะคะยางสมบูรณ์นะคะพี่ๆบอกเลยว่ายางนะคะไม่มีการเปื่อยการยุ่ยการเยิ้มใดๆไม่มีขาดนะคะยังแข็งแรงมากๆนะคะ ซื้อรถยังไง ให้ ซื้อรถมือสองยังไงให้ดูเหมือนใหม่เหมือนป้ายรถป้ายแดงก็ต้องซื้อรถที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะพี่ๆ บอกเลยว่าสมบูรณ์จริงๆทุกชิ้นส่วนนะคะ ไม่มีการ แบบ เสื่อมสภาพเลยนะคะแผงประตูยางขอบประตูนะคะสมบูรณ์มากๆพี่ๆถ้าเกิดในกรณีเปรียบเทียบกับป้ายแดงนะคะลดลงมาเกินครึ่งแล้วนะคะพี่ๆแล้วได้รถสภาพดีๆเดิมๆไปใช้งานนะคะพี่ๆอาจจะมีระยะทางการใช้งานมากหน่อยแต่ว่าบอกเลยว่าเราเข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะนะคะยังไงก็ใช้งานต่ออีกยาวๆเลยพี่ๆเพราะว่าสภาพภายนอกภายในเครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่า ยังดีมากๆนะคะพี่ๆเจ้าของดูแลดีเข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะเป็นรถหน่วยงานเป็นรถที่เราคัดสรรเกรด A คัดสรรคุณภาพรถมาให้นะคะพร้อมกับให้พี่ๆใช้งานได้สะดวกสบายไร้กังวลนะคะขับขี่ยาวๆไปเลยนะคะพี่ๆบอกเลยว่าเพชรยนต์นะคะเข้าใจลูกค้านะคะอยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีๆไปใช้งานนะคะต้อง รถสวยเพชรยนต์เกรด A เท่านั้นนะคะคันนี้เบาะด้านหลัง พับปรับได้ด้วยนะคะพับสามารถพับเก็บสัมภาระม่านกันของร่วงของหล่น มีมาให้นะคะพี่ๆคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะใครชอบนะคะสามารถแวะเวียนเข้ามาได้ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะพี่ๆคันนี้นะคะบอกเลยว่า ได้เป็นเจ้าของนะคะ บอกเลยว่าคุ้มคุ้มมากๆ เพราะว่ารถใช้งาน แบบ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักใดๆอะค่ะพี่ๆ ร่องรอยภายนอกนะคะ ยังสะอาดยังใหม่กริบร่องรอยสะเก็ดหินร่องรอยเปียกฟุตบาทไม่มีเลยพี่ๆ เปิดแบบนี้เปิดแบบเมนนวลแต่ว่าประตูเขาไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่า ด้วยความที่ระบบไม่ได้ ออปชันไม่ได้เยอะมากนะคะ ยังมีเมนนวลอยู่นะคะ ใช้งานทนทานแน่นอนนะคะ พร้อมกับโช้คเขาก็แข็งแรงนะคะพี่ๆยางนะคะ ด้านหลังที่เก็บสัมภาระนะคะ พี่ๆบอกเลยไม่มีบุบไม่มี รอยลักยิ้มใดๆนะคะ คันนี้สวยสุดๆ พี่ๆ ซื้อรถดูสิคะน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับเลย ไม่มีเปลี่ยนเลยพี่ๆนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น Corolla Cross นะคะ คันนี้มีระบบการทรงตัว มีระบบ การล้อหมุนนะคะ บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยครบครันเช่นเดียวกันนะคะ ระบบช่วยออกตัวนะคะ เขามีมาครบครันพี่ๆ นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ด้วยความที่สวยใหม่กริบนะคะ กล้องหลังมีมาให้ด้วย ทะเบียนสวยด้วยนะคะพี่ๆ ไฟท้าย LED นะคะ ทะเบียน 8051 นะคะพี่ๆ สวย นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยรอบคันนะคะ ใครชอบถูกใจคันนี้นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือโทรหาพินได้ที่ 093-459-5623 หรือเข้ามาหาพินได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปนะคะ พี่ๆ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้นะคะ พินมาลงรถใหม่ๆ ให้ดูในทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ